สวัสดีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนกันยายน 2568 มีสถานที่ที่ควรเสี่ยงโชค มีเลขนำโชคอยู่ที่ท้ายคลิป การงาน เป็นช่วงที่เหมาะกับการวิเคราะห์ และจดจ่อกับงานที่ต้องใช้สมาธิ เป็นผลดีต่อการศึกษาและงานที่ต้องใช้ความคิด ความมุ่งมั่นและอดทนของคุณ เป็นจุดแข็งที่สำคัญ หากมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้น การเงิน อาจได้รับข่าวดี หรือมีโชคด้านต่างๆ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงขึ้น ต้องระวังการใช้เงิน ความรัก คนโสด ความสัมพันธ์อาจพัฒนา มีโอกาสทำความรู้จักและเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้น คนมีคู่ ความรักดี เข้าใจกัน มีความหวานและความโรแมนติก การทำบุญเสริมดวง ซื้อร่มถวายวัด กวาดลานวัด หรือล้างห้องน้ำวัด ให้ชำระหนี้สงฆ์ สถานที่ที่ควรไปซื้อลอตเตอรี่ หน้าโรงเหล้า หน้าโรงงานเคมี หน้าโรงงานปุ๋ย ร้านขายปุ๋ย ร้านขายเคมีภัณฑ์ ร้านบาร์ ร้านขายเหล้า เลขนำโชคเดือนนี้คือ 78 89 94 ขอให้ทุกท่านมีการงานการเงินความรักมั่นคงตลอดปี สวัสดีครับ